สวัสดีครับไปเล่ก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาซื้อของเล่น
เล่นกัน
วันนี้เบเล่จะมาซื้อของเล่น
ของเล่นที่ดู
เรามาเลือกกันนะว่าเบเล่จะได้อะไรบ้าง
เดี๋ยวมาดูกันเลย
เบเล่กำลังเลือกอยู่จะเอาอะไรดีนะ ของเล่นเต็มไปหมดเลย เลือกไม่ถูกที่ร้าน B2S นะคะ ไปไหนล่ะ มานี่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  นี่เบเล่มากับป๊ากับแม่ เอาอะไรดีนะ เอาอะไรดีนะ ของเล่นเต็มเลยที่ร้าน B2S ซื้ออะไรดีนะ ไปขอป๊าก่อน ให้ป๊าให้ไหม ถามป๊าสิ ป๊าให้ไหม ถามป๊าสิ
หาให้ไหมอ่ะ ถ้ามันจะขายาวมากเลยนะแม่ถ้าจะขาไปก็ได้นะ
อย่าเพิ่งแกะนะ เรายังไม่ได้จ่ายเงินนะครับ
ไม่เอา
เอาไปวางไว้ที่เดิม เอาตัวอื่น
โอ้นี่มันแพง
เอาอะไรดีนะ
เห็นไดโนเสาร์นี้อ่ะมันตัวเสาอ่ะ ไดโนเสาร์ตรงนี้ก็มันใหญ่
มันน่ากลัวเปล่า
น่ากลัว
มันน่ากลัวไหมไดโนเสาร์อ่ะ
นี่อะไร นี่
อย่าแกะนะ หนูนะหนู
ให้เขาแม่ลองอ่านสิ แม่ลองอ่านสิแม่ ลองอ่าน
99 บาท
95 บาทเหรอ95 บาทแพงมากเลย
แพงมากเลย 99 บาทแพงมากเลย
แม่คะนี่อะไรอ่ะ
กระเป๋าอะไรนะ
กระเป๋าที่มันคือว่าแบบ กระเป๋า ยังไงได้ละเก๋ โอเคเลยนะ
ไปให้ป้าหยิบให้ ไปให้ป้าหยิบให้ เดี๋ยวมันร่วงลูก
ใช่ทำถุงให้
ไปได้เลือกหนึ่งชิ้น
เลือกหนึ่งชิ้นลูกเอาอะไร
ไม่เอานี้อ่ะ
มันเล่นยังไง
มันต้องเล่าสิต้องเล่าน่ะมันจะ ติดเลยอ่ะเห็นไหมมันก็ติด
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเบเล่จะได้ของเล่นไหม
ลูก
เบเล่บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย